สำหรับใครที่กำลังมองหาหางตัดหญ้านะครับ หรือกำลังจะเลือกซื้อหางตัดหญ้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเลือกซื้อนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องอย่าเลือกซื้อเฉพาะของถูกนะครับ อ่ะ ของถูกใช่ว่าจะดีนะครับ นี่ ของแพงก็ใช่ว่าจะดีเสมอไป เพราะไม่ดีต่อเงินในกระเป๋าของเราแน่นอนครับ นี่ครับ วิธีการเลือกซื้อหางตัดหญ้านะครับ เราก็ต้องเอาของที่มีคุณภาพของที่แข็งแรงไว้ก่อน เราเพราะมันจะอยู่กับเราไปได้นานๆนะวิธีการเลือกซื้อนะครับ เราก็ต้องถามคนขายนะครับ ว่าของเขาน่ะมันมีคุณภาพยังไง ขนาดเหล็กที่ใช้เนี่ยขนาดเท่าไหร่อ่าต้องถามนะครับ โครงสร้างของเขานี่หนาเท่าไหร่ก่อนอื่นนะครับ ต้องถามว่าเนี่ยเหล็กที่เขาใช้เนี่ย มันเป็นขนาดเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยครับ ตัวเนี้ยขนาดเท่าไหร่เนี่ยครับ ขนาดเท่าไหร่ อันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับ เขาเรียกว่ากล่องกล่องของคุณหนาเท่าไหร่แล้วทีนี้ต่อมาก็จะเป็นโครงสร้าง โครงสร้างอย่างตัวเนี้ย ดีไซน์เขาจะเป็นแบบทำความสะอาดง่าย เขาจะเอาโครงสร้างไว้ด้านล่างนะครับ มันก็จะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวจะพามุดไปดู นี่ขี้หมาวะเนี่ย อ่ะ นี่ครับ โครงสร้าง โครงสร้างเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ย โครงสร้างเขาจะเชื่อม ตัวนี้จะเป็นเหล็กรางนะครับ เขาจะเจาะรูให้ เพื่อมีน้ำเข้ามันจะ ถ้ามีน้ำเข้ามันจะระบายออก นี่ครับ โครงสร้างเป็นเหล็กราง เนี่ยครับ เชื่อมใส่ละสานกัน อย่างดีครับ ต้องดูนะครับ ต้องถามให้ดีๆว่ามีโครงสร้างไหม นี่ครับ นี่ครับ ต้องดูได้ นี่ครับ เป็นโครงสร้าง ว่าโครงสร้างหนาเท่าไหร่ นี่ครับ อันนี้ความหนานะครับ ต้องดูความหนาด้วยหนาเท่าไหร่ อันนี้พนมครับ พนมหนาเท่าไหร่ ต่อมาก็จะเป็นสกีครับ สกีคุณหนาเท่าไหร่ อันนี้สกีหนา สิบสองมิลนะครับนี่ สิบสองมิล ปรับเท่าไหร่ อันนี้ปรับได้สามระดับนะครับนี่ ปรับได้สามระดับนะครับ ต้องดูรอบๆด้วยนะครับเนี่ย อย่าเพิ่งเน้นกับหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์นี่ ทุกค่ายซื้อมาอยู่แล้ว เขาไม่ได้ทำเองนะครับ หัวเกียร์นี้จะประมาณยี่ห้อ ประมาณยี่ห้อเดียวกันทุกค่ายนะครับ ไม่ต่างกัน อย่างตัวเนี้ยเออเราไม่พอใจหัวเกียร์มันใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้อ่าเนี่ยครับ ให้เหมาะสมกับรถเราหรือให้เหมาะสมกับความต้องการของเราหรือความต้องการเงินในกระเป๋าของเราได้ครับ เรื่องของหัวเกียร์เนี่ย สรุปนะครับสำหรับวิธีการเลือกซื้อหางตัดหญ้าที่ถูกต้อง ต้องถามความหนาของเหล็กว่าหนาขนาดเท่าไหร่ คือหนาแผ่นใหญ่ๆนั่นนะครับ ข้อสองก็คือถามความหนาของสกีว่าหนาเท่าไหร่อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้คือเป็นแผ่นยาวเลยนะครับ ข้อสามก็คือหนาของโครงสร้างอ่าว่าใช้เหล็กอะไรในทางการทำบางบริษัทใช้เหล็กแป๊บเหล็กรางเหล็กอะไรล่ะ เหล็กกล่องก็มีอ่าเหล็กแต่ละชนิดมันมีความแข็งแรงไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองคิดวิเคราะห์ดูว่ายังไงละกัน เพราะลูกค้าที่ถามซื้อหางตัดหญ้ากับผมมีแต่ถามว่าหัวเกียร์กี่แรงม้า สกีหนาเท่าไหร่แค่นั้นจบ